สวัสดีค่ะ แม่กิ่งให้ดูนะคะ เยี่ยวยาวเยี่ยวยาว ดูกุมารน้อยของเราก็ไม่เบาสี่ยอดกุมารแสบจริงๆค่ะ ชอบพากันชอบมาเล่นตรงติจุเอียเนี่ยค่ะ สำหรับสี่ยอดกุมารของเรา สายฟ้าแกล้งน้องเหรอลูก ทั้งหอมน้องทั้งแกล้งน้องค่ะสายฟ้า รักๆหยอกๆนะลูกนะรักๆหยอกๆน้องหนูนะ เด็กสี่ยอดกุมารนี่เก่งมากๆค่ะเก่งมากๆแก่นมากๆ เด็กๆเริ่มเข้ากันได้แล้วนะคะเริ่มไม่กลัวไม่อะไรกันแล้วเด็กๆวันนี้แม่กิ่งก็ยุ่งเหมือนเดิมค่ะ ก็ไปเอาของมาขายให้ FC ไปเอาผ้าคลุมไหล่แล้วก็ เสื้อค่ะ ก็ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าแม่กิ่งด้วยนะคะ เพราะว่า ไปรอบนี้ก็ไปเอามาเยอะอยู่ค่ะ ไปเอามาเยอะอยู่ก็หวังว่า FC จะช่วยสนับสนุนอุดหนุน เพื่อจะได้เป็นค่าอาหารค่าขนมของเด็กๆได้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กิ่งจะลงให้ดูนะคะ พรุ่งนี้แม่กิ่งจะลงให้ดูสำหรับ ผ้าคลุมไหล่ รอบนี้มีสีมีลายสวยๆเยอะค่ะ แล้วก็ท่านใดที่สั่งแม่กิ่งไว้แล้วแม่กิ่งจะจัดส่งให้นะคะเดี๋ยวจะจัดส่งให้ ช่วงนี้รู้สึกว่าเด็กๆจะรวมตัวกันค่ะเด็กๆจะรวมตัวพอเด็กๆรวมตัวกันรู้สึก บ้านชักเริ่มแน่นละ รู้สึกชักเริ่มแน่นเยอะมากๆละแน่ๆสตูลแกล้งน้องอ่ะลูกดูนะคะ ดูพี่สตูลมานั่งแกล้งน้อง สตูลนั่งแกล้งน้องอ่ะลูกฮะ นี่ขนาดเจ้าตัวเล็กยังไม่โตนะคะ ถ้าโตนี่ก็คงจะยิ่งแน่นยิ่งอึดอัด เพราะว่าในบ้านนี่ก็30ค่ะ สำหรับในบ้านนี่จะอยู่กัน30เดินไปไหนเด็กๆชักจะเดินสวนสนามกันแล้ว เต็มไปหมด แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะในเมื่อตัดสินใจรับพวกเขาเข้ามาอยู่ในร่วมบ้านกันแล้วก็ดูแลกันไป ยังไงพรุ่งนี้รอดูรอชมนะคะว่า ผ้าคลุมไหล่ของเราที่มารอบนี้จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวแม่กิ่งจะลงให้ดูค่ะและพร้อมกับเสื้อสวยๆด้วยค่ะ ช่วงนี้ FC อย่าเพิ่งเบื่อแม่กิ่งนะคะช่วงนี้จะเห็นแม่กิ่งลงคลิปเด็กๆบนกับขายเสื้อผ้าด้วยค่ะขายเสื้อผ้ากับผ้าคลุมไหล่ด้วยเพราะว่าเนาะของลงทุนไปแล้วไปเอามาแล้ว ก็ต้องขายค่ะเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง อย่างที่แม่กิ่งบอกตอนนี้แม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำอาชีพไหนก็นี่แหละค่ะ อาศัย ขอความเมตตาจาก FC ช่วยสนับสนุนสินค้าแม่กิ่ง ขาย FC เนี่ยค่ะ เพราะว่าคั้นจะออกตลาดเช้าไปขายก็ห่วงลูกๆเหมือนกัน ออกไปแต่เช้าเมื่อตี 4 ตี 5กว่าจะกลับเข้ามาก็นู่นเที่ยง ก็สงสารลูกๆค่ะ ก็ออกไปขายตามตลาดไม่ได้ก็ต้องนี่แหละค่ะ อาศัยขายแบบนี้เอา สี่กุมารของเราเดี๋ยวนี้ออกเป็นเวลาค่ะ ไม่ค่อยจะห่วงแม่สักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ เล่นกันเจียวจ้าเจียวจ้าดูนะคะดูลีลาลีลาเขาซะก่อน ดูลีลาซะก่อน เริ่มซุกซนกันค่ะเริ่มซุกซนกันมากขึ้น และเด็กกลุ่มนี้ก็แปลกชอบมาเล่นแต่ตรงนี้กันนะคะ บางทีก็พากันไปมุดไปนอนอยู่ข้างหลังที่ตั้งติจุเอีย ตรงอื่นแม่กิ่งพยายามพาไปให้เล่นที่อื่นก็ไม่เล่นก็พากันมาวนเวียนเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ขอขมาติจุเอียเนาะ ท่านคงไม่ถือสาเด็กๆค่ะ ออกมาลูกออกมาเร็วๆเร็วๆส่วนพี่ๆก็เนี่ยค่ะ นั่งนอนรอแม่เด็กๆขอให้พวกเขาได้เห็นแม่ค่ะ ขอให้พวกเราเขาได้เห็นแม่ อาชาตูนชาตูนคนสวยประจำบ้านเนี่ย ฮะ คนสวยของแม่เนี่ย จ้าดูน้องสิเนี่ยดูน้องคนสวยสตูลสิดูท่านั่งสิเนี่ย เรียบร้อยมากเลย เดี๋ยวนี้สตูลก็ไม่เครียดแล้วนะพอมีน้องๆเข้ามาค่ะก็ไม่เครียดละน้องก็เริ่มเล่นกับน้องๆมีแยบมีแย่กับน้องๆเดินเดินพุงป่องพุงกลางเลยค่ะสตูลของเรา กินเก่งมากๆเดี๋ยวนี้ ดูนะคะ นับวันยิ่งสวยงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ขนหางก็ฟอง นึกถึงภาพตอนที่ป่วยเนาะ ตัวก็เกิดกังไปด้วยอึ ด้วยฉี่จนแบบว่าขนมันติดกันไปหมดค่ะ ขนตรงหางเขาแม่กิ่งต้องค่อยๆเช็ด วันละนิดวันละหน่อย เช็ดไปวันละนิดวันละหน่อยค่อยๆให้มันละลายออกไป จนเป็นหางแบบนี้ค่ะฟูฟ่อง สลิดรวมตัว สลิดน้อยรวมตัว จะหลับจะนอนไหมเนี่ยลูกฮะ จะหลับจะนอนกันไหมพวกหนูเนี่ยดูนะคะ แมวเด็กก็มีความน่ารักได้ตลอดค่ะ ก็จะเล่นซุกซนกันตามภาษาของเขา ดูแล้วก็จะดูเพลินค่ะสำหรับแมวเด็กของเรา ทุกรุ่นเวลาจะแกล้งกันก็จะต้องตีตะแคงใส่กัน สายฟ้าวิ่งเสียงดังอะลูก งั้นคลิปนี้ดูเด็กๆแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้แม่กิ่งจะลงให้ดูทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปเดียวกันไหมหรืออาจจะเป็นคนละคลิปค่ะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเห็นแม่กิ่งลงแบบนี้เรื่อยๆ FC อย่าว่าอะไรแม่กิ่งนะคะเพราะว่าแม่กิ่งซื้อของมาแล้วแม่กิ่งก็ต้องขายค่ะ เผื่อบาง FC บางท่านก็อาจจะได้ดูคลิปนี้บางท่านอาจจะไม่ดูอะไรเงี้ยค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าแม่กิ่งก็ add ไลน์มาได้นะคะ add ไลน์แจ้งแม่กิ่งมาได้ค่ะ ทุกอย่างที่แม่กิ่งไป รับมาแม่กิ่งคัดกับมือเองเลยค่ะ คัดกับมือดูเลือกลายเลือกผ้าเองกับมือ ขอบคุณที่รับดูรับชมเด็กๆค่ะขอบคุณค่ะ